นี่เขาเชิญผมมาทำได้นี่
ร้องเพลงนะครับ
พอเราเพลงกัน
ครับผม
นึกเพลงไม่ออกเตีย
ในท่านาที่ว่าเป็นเพื่อนสนิท
เหมือนสนิท
ก็พันทีเลยว่า
ไข่บอกอะ
แกบอกผมไม่ได้ใจ
มันนิดผมคนเดียวเลยตึงทำมาไม่ว่าผมนิดกับมันไหม
กับผมมาโรไหมตอนนี้ ผมมาโรตอนนี้ไปผู้กองกับผมยินดีด้วยกับที่เพื่อนได้ครบแล้ว
ตึงจะฟังความทางเดียวเลย
อันเลยครับ
ไม่เห็นไหมแต่ม็อบไอ้เตปิดยางไอ้ยางบาลาติดปิดพ้นนั้น
ติดแยกตรงนู้น
ตึงจะฟังความทางเดียวต้องฟังไล่ไป
ก็ตกลงตอนนี้โลต่อได้แล้ว
โล85เลย
โลแปดห้า
บ้านผมมีอยู่32 ไร่
32 ไร่
ก็เป็นคนฝ่ายได้
เพราะว่า
ก็ได้ต่างกันเลย
ได้ต่างกันใช่ไหมครับโอเคครับโอเคครับนี่นะเอาแต่ผมว่านั่นเลยนะถ้าใครมายืนกลางผู้กองนะผมบอกให้ว่านะผู้กองนี่คือหน้าตาแกคมคำครับ ถึงแกจะดำแกก็จะดำหน้าโคลนะครับ นี่ถ้าใครมายืนแกผู้กองนี่ผู้กองแกดำหน้าโคลพี่น้องเออ
ดำหน้าโคลนี่เป็นแบบนี้
ดำหน้าโคลก็คือหน้า โคลกับอีโดนน้ำอะไรกันด้วย
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
วันนี้ก็เสนอคำว่าดำหน้าคลอ
หน้าคลอนะครับ
ครับ
เอาตายโว้
ลงเพลงนั้นท่องเพลงก่อนว่าครับ
เอาวันนี้ว่า
ครับ
เดี๋ยวผมลงไปนึกเพลงก่อนไว้ขึ้นมาลงเพลงได้
ไม่ต้องลงแล้วขึ้นมาแล้วไม่ต้องลงแล้ว ขึ้นมาตรงนี้แล้วไม่ต้องลงแล้วไม่ต้องลงตัวเลยตัวเลยหมวกกันน็อกไม่ยอมถอดเลย ไม่ยอมถอดเลย สักสองเพลงครับสองเพลง
กูมาจากที่อื่น กูไม่ใช่คนแถวนี้
สักสองเพลงนะครับนะ
ครับครับ
ครับผมครับ
แต่ว่าเดี๋ยว ลงไปคิดเพลงก่อนนะไหม
ลงไปคิดเพลง ยืนคิดตรงนี้ได้ไหมครับ
ยืนคิดเดี๋ยวคนเดินก็วิ่งขึ้นเดี๋ยวมันเสียเวลา
สักสองเพลงครับเพลงแรก
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมลงไปคิดสักสองเพลงขึ้นผมก่อยขึ้นมาไหม
ผู้กองเนี่ยช่วยผมที่ลาวนะครับ ร้องเลยเสียงว่า
มึงบังคับกูขึ้นมามึงเคยทำจิตใจกูมั้งไหม ก่อนเดี๋ยวมึงเรียกกูไอ้พ่อตั้มรอยย้ำมาตั้มขึ้นมามึงเคยทำกูสักคำไหม
เคยทำบ้างไหม เคยทำบ้างไหมว่าอยากขึ้นไหม แล้วเขาใช้กันบ้างไหม
ถึงแต่มึงบอกกำลังคนแม่บ้านอะไรทั้งหมดว่ามึงกับกูนิดนั้นมึงเคยทำกูสักคำไหม
เคยทำบ้างไหม
เอาละวันนี้ได้เปิดใจกันแล้ว
อะไร ทำเลยก็ได้แต่เดี๋ยวออกหน้าด่านอยากถอยกันนะ เคยทำบ้างไหมครับผู้กอง
เอา เดี๋ยว
ครับ
ผมก็ลงไปคิดเพลงเดี๋ยวก่อนขึ้นมาไม่หลับ
มาผมเที่ยวนี่ตอนนี้ตาบอลลงถึงอีถอยกันนี่ตอนนี้
ไม่ต่อยผมไม่ใช่ต่อยคนเป็น
ในถอยนะ
ในใจผมไม่ใช่ต่อยเป็น
ถึงตกลงม็อบที่ว่ากอนี่ตัวเป็นตัวตอนนี้ใช่ไหม
ไม่ผมโถทั้ง
ตัวทั้ง
ผมบอกว่า มึงปิดก็ได้แต่เวลากูเคลื่อนย้ายมึงเปิดให้กูกัน
โอเค
วันนั้นสุดเตจอจอตอเซ็ตมันก็เปิดไอ้ช่องวัน
ครับ
ตึงมึงก่อยปิดไหม
ครับ
มันก็เลยปิดไหม
ซึ่งตกลงจะรู้ว่า
ซึ่งแต่ว่าเคลื่อนย้ายผมเดินทางจากข้างบนลงมาเตะหาดใหญ่เพื่อมารายงานตัวครับพ่อบน
ครับ ครับ
ก็บอกยังเปิดสักแป๊บนึง
ครับ
มันก็เปิดให้
เปิดได้
นี่มันปิดแล้ว
พี่เลยแล้ว แต่ยังมันนำประปาเลยนะ
เอ้าเดี๋ยวผมก็ยัด
เอ้ยทักต้องเพลงขอตะกับทักต้องเพลง
ลง เดี๋ยว ผมลงไปคิดก่อน มันยัดเยียด ผมเกลียดอย่างไรไงก็ยัดเยียด
เฮ้ พี่น้องเนี่ยนะครับพี่น้องครับคนจากวัดพัทลุงนี่นอกจากหน้าตาดีแล้วแต่ว่าคนนครนี่หน้าตาคมคำ
สุดยอด
นี่ถ้ามายืนตรงนี้นะผมมั่นนั่นเลยว่าสั้นปุ๊บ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 
ไอ้ได้
ก่อม็อบเลย ทางด้านชวน
นึกว่าตัวทับข้าวนะ
เอาทักช่องเพลงนะครับขึ้นมาเลยครับทักช่องเพลงนะครับนะ
ผมไว้สุดคลองบางกอกน้อยมันคิดแต่ว่ากลัว
น้อย เพราะว่า
เพราะว่าเพลงนี้เคยร้องมาแล้วที่หาดใหญ่นี่แหละ ตอนนั้น
ร้องเพลงนี้
เดี๋ยวลาวความนั่งนิดนึงนะ
หลายก่อนหลายก่อน
ตอนนั้นเป็นพ่อด้ามรอยยมด้ามนี่แหละซึ่
อยู่ที่รถที่บ้านบัญชาน
งกองพลให้ผมเป็นหัวหน้ากรรมการตรวจสอบทานไหม
ครับ
ในท่านิติฮะ
ครับ
การ วิชาได้นะท่านิติฮะ
วิจารณ์ไม่ต้องไปทับนะ ครับ
ท่านิติฮะนะ
ถ้านี่ที่ห้ากับไอ้โลแกนี่พ่อ
ใครฝึกการไหมก็จำมาแล้วกันนะว่า
หลังจากนั้นก็คือผู้กองร้องเพลงนี้
พอก่อนที่จะตรวจสอบ
ครับ
เดินทางมาถึงตอนเย็นผู้พันนี้แหละผู้พันแกเจอได้ก็
ครับ พันโทอายุพันขนาดสู้ครับ
นั่นแหละแกพามาเลี้ยง
ครับ
ซึ่งผมก็ขึ้นร้องเพลง
ครับ
สุดคลองบางกอกน้อยนี่แหละ ผมร้อง2 ชั่วโมงไม่จบ
เนื่องจากว่า
ไม่รู้ไหม
<laughs> ผมรู้แล้วใช่
ใช่
จริงๆแล้วเพลงนี้นะครับพอว่าชุดคลองแล้วอะไรอีห้ามเรือไปไหนพอชุดคลองแล้วอย่างอีรองเลยเนาะสุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยและชุดคลองแล้วอย่างอีพายเรือเลย
จนเหงื่อพี่ย้อยโสมกายใช่ไหม
ย้อยต๊อบต๊อบ
แต่มันมีอีกหลายคำตั้งเดี๋ยวผมก่อยมาลองทีหลังวะ
เดี๋ยวถ้าอย่าเพิ่งลงนะครับ
นะ
อย่าเพิ่งลงขึ้นมาแล้วต้องร้องครับ
ตายกูตาย
<laughs> ขึ้นมาแล้วต้องร้องจริงไหมกับผู้กองเล็กครับขึ้นมาแล้วต้องร้องนะครับนะถ้าใครอยากให้ผู้กองร้องครับก็เสียงมือดังๆทีที่กับผมครับนี่ เลยมันก็ตบมือพลัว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 